คุณรัตนาพรบ้างมีปัญหาข้อเข่าเป็นมานานไหมครับ
รถล้มนะคะเมื่อปีสามเก้า
มีอุบัติเหตุ
ค่ะ
รถล้ม
ค่ะเข่าข้างซ้าย
กระแทกรุนแรงไหมครับ
แรงค่ะเข่าบวมเลยรุ่งขึ้นหมอไปเอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไรไม่มีปวดปิด
อ๋อ อ่าอ่าฮะ
พอมาปวดหนักๆคือปีห้าสี่ ปีนี้ค่ะ
จากสามเก้ามาอุบัติเหตุ
ต้นปี อ่านั่นรักษามันมันไม่ปวดแล้ว
ก็ไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
จนมาห้าสี่
ค่ะ
คือปีเนี้ย
ค่ะพอเปิดร้านนวดแผนไทยอยู่ค่ะ
อ่าฮะ ครับ แล้ว
ก็มันปวดปวดมากเลยก็ไปหาหมอหมอเขาบอกว่าอย่างนี้ต้องผ่าตัดเปลี่ยนลูกสะบ้าเขา
อุ้ย
ก็เลยบอกว่า ขอคิดดูก่อนได้ไหมอ่ะเพราะห่วงร้านนวดมากห่วงลูกค้ามาก
ครับ
ก็พอดีน้องสาวน้องกิ่งเขาโทรไปหาเขาบอกว่ามาเฝ้าร้านพี่ได้ไหม
อืม
เพราะว่าพี่ปวดเข่ามากเลยพี่นวดไม่ได้แล้วคือมันต้องยันกับพื้นไงคะเขา
ครับ อ่าเพราะมันต้องมีเรา
ค่ะ
เราเองก็ต้องไปตามท่าของลูกค้าด้วยใช่ไหมอ่า
ค่ะ ค่ะ ก็มันปวดมากก็เลยโทรเรียกเขามาเขาบอกว่าเอางี้มะ มาที่บริษัท
อ่าเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะไปรู้จักกับบิมผมถามนิดนึงว่าจากปีสามเก้าเนี่ยเอ็กซเรย์คุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรปกติ
คือ สรุปง่ายๆเลย ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรผิดปกติ
มีการอักเสบขึ้นนิดหน่อยก็ กินยา
แล้วระหว่างแล้วหลังจากนั้นก็
หาย ไม่เป็นเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่
แล้วก่อนก่อนที่คุณหมอจะตัดสินใจว่าต้องผ่าข้อเข่า ผ่าลูกสะบ้า
ค่ะ มาปวด
ได้เอ็กซเรย์ดูไหมฮะ
หมอเขาจับดูค่ะ จับดูเขาบอกว่าอย่างนี้เขาจะนัด
อ่าจับเฉยๆดูอ่าตรวจดู
นัดไปอีกรอบหนึ่งเพื่อเอ็กซเรย์
อือฮึ
แล้วก็ผ่าตัดคือเขาจะนัดไปขั้นตอน
เขาถามไหมครับว่าเพราะอะไร
หมอ
หมอหมอเขาบอกไหมครับว่าจะสาเหตุอะไร
ก็เกี่ยวกับ เส้นนะ เส้นในเข่า
เอฟังดูแล้วมันเกี่ยวข้องกันไหมครับอาจารย์ครับ
คือมันก็เป็นระยะเวลาตั้งสิบกว่าปีเนาะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าตอนนั้นบอกว่าเอ็กซเรย์แล้วไม่มีอะไรอะนะฮะ
ไม่มีอะไรค่ะ
ก็ก็ไม่น่าจะมีอะไรแต่คิดว่าเนื่องจากมันผ่านมาตั้งนานแล้วอาอาจจะขึ้นอยู่กับอายุคือคือมันเสื่อมตามอายุอันนี้มีเพราะว่าผู้หญิงพอเข้าสู่วัยทองเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ก็โรคข้อเสื่อมก็จะตามมา
ค่ะ
คืออาการที่เจ็บเนี่ยไม่น่ามาจากสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนั้น
อ่า ไม่น่ามาจากมาสาเหตุ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่อาจจะมี
แต่ทีนี้ถ้าจะผ่าสะบ้าหัวเข่านี่ก็ยังแปลกใจอยู่ว่าถ้าสะบ้าไม่แตกไม่อะไร
ก็นั่นแหละค่ะก็ยัง
มันมันมันก็จะไม่ผ่าแต่ว่าอาจจะเปลี่ยน หมอนรอง
อ่า
เอ่อที่เป็นกระดูกอ่อนนะคะ
ฮะ กระดูกอ่อนใช่
คือที่มันเสื่อมนี่ก็คือกระดูกอ่อนจะเสื่อมก่อน
เพราะว่ากระดูกท่อนบนกับท่อนล่างเนี่ยระหว่างหัวเข่าเราจะมีกระดูกอ่อนรองอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอืม
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าต้องผ่า
ผ่าค่ะก็เลยขอเก็บมาคิดก่อนแล้วมาปรึกษาน้องกิ่งดูว่า
อ่าฮะน้องกิ่ง
เราจะผ่าดีไหมผ่าแล้วพี่ต้องปิดร้านพี่ห่วงลูกค้ามาก
เอาอย่างนี้คุณหมอว่าปิดใช้เวลานานเท่าไหร่
สามเดือน
สามเดือนเพื่อพักฟื้น
ค่ะ
กลับมาตัดสินใจ
ก็มาปรึกษากัน
ครับ
พอปรึกษากันก็เลยว่าเออเขาบอกเองว่าพี่ยังไม่ต้องผ่าพี่มาบริษัทก็พอดีมาเจออาจารย์ขึ้นเวทีพูด
อืม
ก็นั่งฟังอยู่
ทำไมคุณกิ่งถึงมั่นใจว่าพี่รัตนาพร น่าจะไม่ต้องผ่า
คือตอนแรกเขาก็เป็นคนที่ดื้อมากเขาจะไม่ยอมมาที่นี่เหมือนกันเขาบอกว่าโอ๊ยมันไม่หายหรอกยังไงก็ไม่หายพี่ยังไงพี่ก็ต้องผ่าอะไรเงี้ยหมอเขานัดแล้วเนี่ยวันพฤหัสเนี้ยเขาจะนัดไปหาหมอแล้วบอกเอางี้พี่ก่อนจะถึงวันพฤหัสเนี่ย
อืม อืม
อาทิตย์เนี้ยพี่เข้าไปบริษัทกับหนูก่อนได้ไหมวันนั้นมี
อ่า
การแข่งขัน เราขาเราเอวด้วย
อ่าอ่าฮะ
ก็เลยพอดีดร.ก็บรรยายเรื่องผลิตภัณฑ์ด้วยก็เลยพาเขาเข้ามาฟังก่อน
ครับ
ทีนี้พอฟังเสร็จปุ๊บเขาก็เป็นขึ้นมาเออเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นะเขาต้องลองละ
อ่า
วันนั้นเขาก็ไม่ได้พกตังค์มาด้วย
ก็คือตัดสินใจเอาละคราวนี้ฉันจะลองเองละ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอยากไม่อยากผ่า
ใช่เป็นคนที่เกลียดมากเลยการผ่าตัดอ่ะ
โอ้ใครก็เกลียดฮะไม่มีใครชอบแล้วคุณรัตนา อ่าเสร็จแล้วคุณ อาจารย์พิเชษฐ์แนะนำ ให้ทานสูตรสี
คือสีชมพูค่ะ
สีชมพู
ค่ะบิม
อันนี้คือเริ่มทานครั้งแรกวันแรก
วันแรกสองเม็ด
เมื่อไหร่ฮะ
เย็นสองเม็ด
เมื่อไหร่
เช้าสอง
ค่ะหลังจากที่ได้ผลิตภัณฑ์ไปแล้ว
กี่กี่เดือนมาแล้วฮะ
ประมาณสัก สองสามเดือนค่ะ
ประมาณสามเดือนก็เอาว่ากันยา
ค่ะ ค่ะ
กันยาตอนนั้นเริ่มต้นทาน
นั่นแหละค่ะกันยานั่นแหละเพราะไปจะไปงานองค์กฐิน
อ๋อจะไปทอดกฐินใช่ไหมฮะอ่า
บวชพระเสร็จแล้วก็ ทอดกฐินตุลา
อ่าฮะอ่าอ่ะ
เพราะชอบลำค่ะ
กันยารับประทาน แล้ว ไม่กลับไปหาหมอเพราะอีกบอกอีกสองวันอีกสองวันต้องไปหาหมอผ่าละ
ไม่ ไม่เอา <laughs> ไม่ไปเลย
เบี้ยวเลย
เบี้ยวเลยค่ะ
โอ้หมอก็รอเกอร์สิฮะ
ทานเพียงได้ ค่ะ
<laughs> อ่ะ
ก็ทานได้สามวันนะคะ
อืม
ก็ดีขึ้นคิดว่าอุปทานหรือเปล่ายังไม่โทรบอกน้องกิ่ง
ครับ
ได้หนึ่งอาทิตย์ถึงโทรบอก
ทานเช้า
เย็น
กับก่อนนอน
ก่อนนอนค่ะ
ครั้งละสองเม็ด
สองเม็ด
อ่าฮะทานไปกี่วันครับ
สามวันอาการดีขึ้นไม่ปวด
บวมไหม
ไม่ค่ะไม่เป็นไรเลย
บวมก็ลดลง
อาการที่มันเป็นมันคือมันไม่บวมขึ้นนะคะไม่บวมค่ะ
ครับ อ่ามันไม่บวม
แต่ว่าพอ ทานในตัวนี้ไปได้สามวันก็ลองเปิดเพลงแล้วเต้นเอง ปวดไหม
อ๋อเป็นคนชอบเต้น
ค่ะ
ชอบเต้นชอบรำ
ค่ะ
อ่า
เอ้ยไม่ปวดแล้วว่าอุปทานหรือเปล่าก็เลย
เออ
ไม่เป็นไร อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
โทรไปบอกเขาบอกกิ่งมาร้านเลยเดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดู
อืม
นี่พี่ไม่ปวดแล้วเห็นไหมดีมากเลย
เออ
แต่ต่อจากนั้นมาก็บอกลูกค้าที่เรานวดอยู่ ทุกคน ก็ที่เป็นลูกทีมอยู่ค่ะ
ครับ
ให้เขาเอาไปทานตัวนี้เพราะการันตีด้วยตัวหมอเอง
ก็คือ ลูกค้าที่ ปวดมาไม่ต้องนวดละ
อ๋อ
ให้เอาไปกินเลย
นวดค่ะ
อ๋อ
นวดด้วย
อ๋อนวดด้วยแหมผมนึกว่าไม่นวดละ
ค่ะนวด
<laughs> ให้ให้เอาบิมไปทานเลย
<laughs> นวดค่ะนวด นวดค่ะนวดแล้วก็บอกเขาว่าให้
เออ
ทานบิมตัวนี้นะเพราะว่าเนี่ยตัวหมอเองเป็นคือจะพูดกับลูกค้าอย่างนี้นะคะ
ครับ อืม ครับครับ
ว่าพอกินแล้วมันหาย
อืม
หายเนี่ยเห็นไหมหมอแข็งแรงขึ้นจากที่เดินขาลากเลยนะตอนที่ปวดอาจารย์
ครับ
เดินกระเพกกระเพกเดินไม่สวยจนทุกคนบอกว่าไปทำอะไรมาถึงแข็งแรงขึ้นเดินดีขึ้น
อืม อืม
บอกอ๋อเนี่ยค่ะตัวนี้ชูให้เขาดู
อืม
นี่แหละตัวที่ฉันกินอยู่ทุกวันนี้
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับปัญหาข้อเข่าถ้าสันนิษฐานว่าไม่ได้จากอุบัติเหตุแล้ว น่าจะมีเรื่องของการใช้งาน
ก็น่าจะเป็นข้อเสื่อมอะนะคะ
เป็นข้อเสื่อม
ข้อเสื่อมเพราะว่าข้อเสื่อมเนี่ยมันจะไม่มันมันจะไม่ แสดงให้เราเห็นเหมือนการอักเสบของข้ออักเสบรูมาตอยด์
ครับ
ซึ่งอันนั้นจะมีปวดบวมร้อนแดงอย่างที่ว่าแต่อันนี้
อืมฮึ
ที่เขาเรียกเป็นภัยเงียบไงฮะเราจะไม่รู้เลยว่าข้อเราเสื่อมจนกระทั่งมันปวดขึ้นมานะเราถึงรู้
อืม อืมฮึ
และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่อย่างง้นอย่างนี้นะคะอาจจะน้ำหนักเยอะไปอีกนิดนึงเพราะว่าถ้า
ค่ะ
อืม
อายุขนาดนี้ เราต้องระวังเรื่องข้ออาจจะต้องลดน้ำหนักลงอีกนิดนึงนะให้มันพอดี
ค่ะ จ้ะ
ครับ
พอดี
อืมฮึ
บิมบิมเนี่ยอาจารย์สิริวัลที่ภาควิชาชีวเคมี
ครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ทดสอบว่า นอกจากมันจะไปลดการเสื่อมของข้อแล้วมันยังเสริมการสร้างของกระดูกอ่อนที่เป็นหมอนรองนั้นด้วย
คือผมพูดคล้ายๆลักษณะอย่างนี้คือเวลามันเสื่อมมันก็เหมือนกับลูกกลมๆที่มันกร่อนออกไป
นะครับ ค่ะ ค่ะ คือกระดูกเนี่ย ค่ะกระดูกแข็งๆเนี่ยมันไปโดนกันไม่ได้เลยนะฮะ
อ่าฮะ
มันจะต้องมีหมอนรองมันเหมือนเป็นฟองน้ำอ่ะ
เหมือนกระดูกอ่อนที่เรากินไก่อะฮะ
ค่ะ ค่ะตัวเนี้ยมันจะ ดูดซับน้ำเอาไว้พอมีแรงกระแทกมันก็บีบน้ำออกแล้วมันจะต้องคืน
อ่า
มันมันเหมือนมันเป็นเหมือนโชคอัพอ่ะ
อืม อ่าฮะอ่า
นะฮะ แต่ถ้ากระดูกไปเจอกระดูกเมื่อไหร่มันจะแตก
อ๋อ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อข้อเสื่อมที่เราพูดถึงก็คือไอ้ตัวเนี้ย
กระดูกอ่อนค่ะ
มันเสื่อม
ค่ะ
เสื่อมคืออาจจะบางลง
ค่ะ
หรืออาจจะมียุ่ย
คือคือพออายุเยอะขึ้นเนี่ยการสร้างมันจะน้อยกว่าการทำลาย
ทำลาย
คือโดยปกติมันจะมีสร้างทำลายสร้างทำลายเหมือนเซลล์
ครับ
ของเราเนี่ยนะคะมันจะมีการสร้างส่วนหนึ่งก็ตายออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาแต่พออายุเยอะ
อืม ครับ เสร็จแล้วพอบิม อืม
การทำลายมันยากมันมากกว่าการสร้าง
ครับ
มันก็เลยเสื่อมลงเสื่อมลง
พอเราได้บิมเข้าไป
ค่ะ
บิมจะทำปฏิกิริยาในการสร้าง
อ่ามันไปเสริมการสร้างแล้วมันลดการทำลายด้วย
อ๋อสองทางเลย
นะคะ สองทางเลยฮะ
เพราะฉะนั้นอาการที่จะต้องผ่าก็ไม่ต้องละ
ไม่ค่ะ
นะฮะ
ภูมิใจมาก
ภูมิใจมากเลยนะฮะดูท่าทางยิ้มแย้มนะฮะคือ
ภูมิใจจริงค่ะ เพราะว่าพอมาวันนั้นก็มาเจออาจารย์บอกว่าอาจารย์เหมือนฟ้าประทานมาเลย
เหมือนฟ้าประทานเลยนะฮะเออ
ค่ะพอคือเราไม่ต้องผ่าตัดแล้วมันเป็นอะไรที่ผ่าตัดเห็นลูกค้า ที่เขาไปนวดนะคะเขาบอกเนี่ยเข่าตรงนี้ถูกไม่ได้นะผ่าตัดไอเราก็ได้แต่ดูผ่าเป็นอย่างนี้แล้วสมมุติว่าเราผ่าไปแล้วค่ะ
ครับ
เราจะทำงานได้ปกติไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมเหมือนลุกเหมือนเมื่อกี้แขกอีกท่านหนึ่งคุณสุสวัสดิ์ผ่าขวาไปแล้วกำลังจะไปผ่าซ้าย
ค่ะ
ดีนะฮะที่ไม่ผ่า
ให้ให้ทานบิมสีชมพูต่อไปค่ะ
นี่
จริงค่ะ
<laughs> อาจารย์ครับ
ครับ เมื่อกี้นี้อาจารย์อำไพบอกว่ามีการสร้างกระดูกอ่อนเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือผลของการวิจัยของเรานะฮะที่อาจารย์ศิริวัลทำจริงๆไม่ได้ทำกับกระดูกคนหรอกนะทำกับกระดูกหมูมันก็คือกระดูก
ค่ะ
อันในห้องทดลอง
กันนะครับ อ่าครับทีนี้ อาการที่ปวดหายไปเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นจากกระดูกอ่อนสร้างขึ้นในสามวันหรอกนะอาจารย์เนาะ
ครับ
มันสามารถคือสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันระงับอาการปวดก่อน
อ๋อ
สิ่งที่เราพบจากการให้คนกินแคปซูลสี่แคปซูลต่อเนื่องเป็นเวลาสิบห้าวัน
ครับ
ที่เราพบว่าลดลงไป คือสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมา คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา
อืม
สารตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้อาการอักเสบมันรุนแรงขึ้นหรือเกิดการอักเสบมากขึ้นเมื่อมันลดลงไปอาการอักเสบมันก็ลดลง
ครับ
สารตัวที่สองที่มันลดลงไปจากแคปซูลสี่แคปซูลต่อวัน ก็คือ interleukin สิบเจ็ด
อืม
นะฮะคนที่มีอาการแพ้ภูมิตัวเองอย่างเช่นข้อเข่าอักเสบนี่ก็แพ้ภูมิตัวเองอย่างหนึ่ง
ครับ
มันก็จะมีการรุนแรงขึ้น เมื่อเราลด interleukin สิบเจ็ด ลงอาการรุนแรงก็ลดลงอาการปวดมันก็ลดลง
ครับ
ในระหว่างที่มันลดลงนั้นมันก็มีการเกิด
สร้างเพิ่ม
ที่อาจารย์นำไพพูดขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วในที่สุด
อืม ครับ
เราก็จะเป็นปกตินะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
จากประสิทธิภาพที่มันเร็วมากอย่างนี้นะที่มันทำให้อาการปวดหายไปรวดเร็วอย่างนี้ เมื่อเราหายแล้ว ถอยออกทันทีรีบถอยออก รีบใช้เปลี่ยนให้มาเป็นใช้ตัวสีเขียวแทน นะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าใช้ตัวสีเขียวปุ๊บอ้าวมันปวดอีกแล้วก็กลับไปใช้ใหม่นะครับ
อ๋อค่ะ
คืออยากไม่อยากที่ให้ใช้ตัวสีชมพูตลอดเพราะมันมันมีอาการที่มันกดอาการปวดเร็วเกินไปผมกลัวว่ามันก็จะกดกำลังกดภูมิเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าเมื่อใช้ไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็อยากจะให้มาใช้ตัวที่เป็นสีเขียว
อืม อืม
ค่ะ
ซึ่งจะมีการสร้าง ที เอช หนึ่ง สร้าง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็เพิ่มสร้าง
ครับ
T-reg เข้าไปด้วยคือทำให้สภาวะภูมิคุ้มกันของเราสมดุลแบบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะตรงนั้นจะดีกว่า
ครับ
คืออยากถามอาจารย์นะ
แล้วก็ ครับจะได้มีชีวิตอยู่ถึงร้อยปีอย่างมีความสุข
คืออยากถามว่าหากทานควบคู่กันล่ะคะ
อ่าได้ฉลาดมากทานสองอย่าอย่าควบคู่กันอีกสองแคปซูลตอนเช้าอีกสองแคปซูลตอนก่อน
ค่ะ
เช้าสองเม็ดสีเขียวก่อนนอนสีชมพูอะไร
นอนอ่า สีชมพูอ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยได้
เวลาสีชมพูเนี่ยให้ทานก่อนนอนโลกจะฝันจะได้เป็นสีสีชมพู
ฝันจะได้เป็นสีชมพูนะฮะจะได้มีความสุขนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะ
แหม